แนะแนวทางเลขเด็ด ประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกูรูประจำช่อง จริงหรือไม่ที่ว่า เป็นเพราะโชคชะตาจึงทำให้เราเป็นเช่นนี้ พอพูดถึงโชคชะตา หลายคนก็มักจะคิดว่า ชีวิตคนเรา ถูกโชคชะตาขีดเส้นเอาไว้แล้ว เชื่อว่าบางครั้ง เมื่อถึงจังหวะเวลาของการเปลี่ยนแปลงมาถึงเราก็จะถูกพัดไปอยู่ในที่ที่ดูราวกับว่าโชคชะตานำทางเรามา แต่ในความเป็นจริง โชคชะตาอาจจะไม่ได้กำหนดทุกสิ่ง แต่การตัดสินใจต่างหาก ที่พาเราเดินทางไปพบกับโชคชะตา เพียงแค่เสี้ยววินาทีของการตัดสินใจ มันจะเป็นจุดเลี้ยวของชีวิต ที่ให้คุณได้พบกับเส้นทางใหม่ การตัดสินใจ ที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าเปลี่ยนเส้นของชีวิตสักทางหนึ่ง ล้วนแล้วจะเป็นการตัดสินใจของคุณเอง ที่คุณเองเป็นตัวกำหนดให้มันเป็นไป เหมือนกับทุกๆวันที่หนึ่งและสิบหกของเดือน จะเป็นวันแห่งความหวังของคนหลายๆคน จากการลงทุนเพียงตามกำลังของแต่ละคน เพราะมันอาจจะเป็นความหวังเดียว ที่คนในยุคนี้จะยึดถือไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตนเอง เป็นสีสันในชีวิตคนทำงานแทบทุกระดับก็คงจะไม่ผิดนัก เป็นช่วงเวลาเพียงไม่กี่วันในแต่ละเดือนที่มนุษย์ทำงาน ได้ฝันถึงชีวิตที่ดีขึ้น โอกาสที่มากขึ้น และอิสระทางการเงินที่โหยหา ถึงกับเอ่ยออกมาว่า ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง จะลาออกทันทีเลย ผมเชื่อแน่เหลือเกินว่า อาจจะมีหลายคนที่เคยพูดคำนี้ หรือไม่ ก็คงจะเคยแอบคิดอยู่ในใจ ทั้งๆที่รู้ว่า โอกาสมันช่างเรือนลางไม่ต่างจากงมเข็มในมหาสมุทร แต่เราก็ยังไม่หยุดหวัง บางคนก็ได้เลขเด็ดมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนก็ฝันบอกลางมาตั้งแต่ไกล แล้วแต่จะตีความกันไปต่างๆนานา และในคลิปนี้ทางช่อง ก็ได้รวบรวมเอาแนวทางต่างๆจากกูรูผู้เชี่ยวชาญแม่นยำชั้นแนวหน้ามาให้กับทุกท่านได้เก็บเอาไว้เป็นอีกแนวทางเลือก ในคลิปนี้เรามีกูรูพิเศษอีกท่านหนึ่งที่ไม่ประสงค์จะออกนาม ทางช่องขอให้นามแฝงกับท่านว่า หลวงพ่อนิรนาม ท่านได้เมตตาโทรศัพท์เข้ามาหาทางช่อง และได้ให้เลขเด็ดสองตัว นั่นก็คือ ศูนย์สอง และ ศูนย์เก้า เอาล่ะครับ จากนี้ไปเราจะมาพบกับกูรูประจำช่องกันต่อเลย พบกับท่านแรกอาจารย์แอด กูรูผู้มาไกลจากหนองบัวลำพู ครั้งนี้ เราไม่รู้ว่าอาจารย์แอดจะมาชี้แนวทางยังไงบ้าง เรามารับฟังจากอาจารย์แอดกันเลยครับ เอ่อสำหรับงวดนี้อาจารย์แอดคิดว่าเลขตัวไหนที่มันสวยฮะ
งวดนี้ก็ อาจารย์ก็ขอฟันธงไปเลยนะงวดนี้
อืม
เก้าหกห้า
อืม
สองตัวก็ตัดหกห้าก็แล้วกันหกห้าเก้าห้านะฮะงวดนี้ฟันธงได้เลย เข้าชัวร์งวดนี้ได้รับรับทรัพย์กันทั่วหน้าในงวดนี้ถ้าตามนี้นะ
โอเค อ่าขอบคุณมากอาจารย์แอดเราพบกันใหม่ในงวดหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับโชคดีทุกท่านครับ
ตามมาด้วยอาจารย์แก้วผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีช่วยเหลือทุกคนที่เดือดร้อน ล่าสุดถึงกับย้ายสำนักปฏิบัติธรรม ด้วยเหตุเพราะว่า ต้องการให้ผู้คนที่เดินทางไปหาสะดวกมากขึ้น แม้ว่าตัวอาจารย์แก้วเอง ก็ไม่ได้มีเงินทองมากพอ แต่ด้วยใจที่ต้องการช่วยเหลือคนที่ทุกข์ยากลำบาก แล้วในวันที่หนึ่งนี้อาจารย์แก้วจะใจดีให้โชคกับพวกเราอีกไหม มารับฟังเสียงจากอาจารย์แก้วกันเลยครับ
<coughs> ฮัลโหลครับ
อ่าสวัสดีอาจารย์แก้ว
ครับสวัสดีครับพี่
เออ อ่าได้ได้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตรงเนี้ย
<laughs> อ๋อตอนนี้เอาเพิ่งเอาดินมาเท
เหรอ
ไอ้ปรับพื้นที่ก็ได้ประมาณสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เหรอเออก็ดี
มันมันป่ามันเป็นป่ามันรกครับ
เหรอ แล้วคาดว่าจะเป็นรูปเป็นร่างได้เป็นที่รองรับคนได้ประมาณสักเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อก็น่าจะประมาณอีกห้าหกเดือนครับ
โอ้ยห้าหกเดือนเลยนะ
ถ้าปัจจัยได้เร็วก็ก็เร็วครับ
เออ อ่า อ่าละ เอฟ ซี ที่ได้ฟังอยู่กันนะถ้าจะร่วมช่วยกันกับอาจารย์แก้วก็อ่าร่วมกับอาจารย์แก้วได้เลยนะติดต่ออาจารย์แก้วดู
ครับครับ ครับ ครับ
อืมเอาละงั้นงวดนี้เอ่อมีเลขอะไรเด็ดๆให้
ครับ
เอฟ ซี อ่าถ้าหากว่าโดนเข้ามาจะได้มาร่วมกันสร้างสถานปฏิบัติธรรมใหม่
งวดนี้มี ห้าสามหกครับ
ห้าสามหก
ครับกับหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดนี่ข้างล่างเหรอ
ผมไม่แน่ใจครับ
เหรอ
พอดีไปไปทำพิธีขอกุมารที่ที่ระยองก็เลยเขาก็ให้มาสามตัวสามตัวก็ห้าสามหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด
โอเคอ่าแล้วงวดนี้ถ้าหากว่าของอาจารย์แก้วถ้าหากว่าเลขเข้ามาถ้าท่านที่เอาเลขอาจารย์แก้วไปซื้อก็เอ่อมาช่วยกันสร้างสถานปฏิบัติธรรมกันแล้วกันนะ
อันนี้เป็นสถานปฏิบัติธรรมแบบถาวรเลยครับ
อ่าใช่เห็นบอกว่าของของเก่านั้นมันเดินทางลำบากนะมันท่วมใช่ไหม
เดินทางลำบากครับ
อืม อืมอันนี้ติดติดถนนดำเลยใช่ไหม
ครับติดถนนดำเลยเข้าออกง่ายครับ
อืม โอเคครับพวกลูกศิษย์ที่เดือดร้อนหรือว่าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยก็มาหาอาจารย์แก้วแล้วก็อาจารย์ดาหวันได้เลยนะ
ครับครับครับพอดีวันนี้ช่วงเช้าก็
ครับ นะ
อาจารย์สารท่านเอาคนมารักษา
อาจารย์สัน
ที่รอบก็ อาจารย์อาจารย์วสันต์วัดเขาโต๊ะนะครับ
อ๋อ
ครับ
อืมอืม
ท่านเอาคนมารักษา
อืม
รอท่านอยู่ครับถ้าปัจจัยมาเร็วได้เร็วผมก็สองเดือนก็เสร็จแล้ว
อ่า งบงบงบประมาณประมาณเท่าไหร่คร่าวๆเนี่ย
โอ้น่าถ้าจะทำพอพอเป็นรูปเป็นร่างได้ก็ น่าจะประมาณสามสี่แสนนะครับครับผมก็ทำเรื่อยๆครับ
F เอฟ ซี จากเอ่ออเมริกาจากเยอรมันถ้าได้ยินแล้วก็เอ่อช่วยๆกันหน่อยนะ
ครับครับตอนนี้อยากอยากเจาะบาดาลสักประมาณสักสี่นิ้วห้านิ้วนะครับเพราะว่าน้ำน้ำสระมันก็ใสอยู่ครับแต่บางพอเราสูบมานานๆมันก็เป็นตะตกตะกอนครับ
อืม อืม โอเคครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์แก้วครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กูรูท่านต่อมาพบกับหลวงตาวันชัย พระภิกษุที่มีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายจำวัดในโลง โดยมีอีกาเป็นเพื่อนคู่ใจและหมูหมากาไก่ที่คอยติดตามไปทุกๆที่ แถมอีกายังคาบโชคลาภมาให้ด้วย เรามาดูกันว่าครั้งนี้หลวงตาวันชัยแนะแนวให้เลขกับ เอฟ ซี คือ แปดหกสี่ สองแปด ห้าแปด สำหรับพระอาจารย์ยนต์คาถาทะลุเลขที่โด่งดังเกี่ยวกับตัวเลขแม่นแค่ไหนไม่รู้ รู้แต่ว่า ถึงขนาดโดนตามล่าเลยล่ะ และในวันนี้พระอาจารย์ยนต์ได้ทำพิธีหล่อพระที่สถานปฏิบัติธรรมทุ่งรวงทอง แต่ท่านได้เมตตาส่งตัวเลขมาให้ดังนี้ ห้าสี่เก้า หนึ่งหก ห้าสี่ หนึ่งเจ็ด หมายเลขทะเบียนรถยก แปดหนึ่ง ห้าแปดสามสาม มาถึงอาจารย์คมบางนา กูรูผู้เชี่ยวชาญด้านวิเคราะห์ตัวเลขชนิดที่หาตัวจับได้ยากอีกท่านหนึ่ง เรามาดูกันว่าอาจารย์คม ในงวดนี้จะชี้แนะแนวทางสำหรับงวดนี้ด้วยเลขอะไร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์คม อืม
เอ้ย
เออ
เหนื่อย
ฮัลโหล
ถางหญ้า
อืม
ไม่ได้หยุดทำทำมากระท่อมกระท่อมหลวงปู่ให้เสร็จเสร็จ เดี๋ยว
อืม
วันนี้ถ้าปังปังก็ จะจัดให้เสร็จแล้วก็เอาองค์มาให้ ผู้มีวิชาแก่กล้าอัญเชิญวิญญาณปู่มา
เหรอ อืมเดี๋ยวจะอาจจะอาจจะขอแรงอาจารย์แก้วมาช่วยทำให้ก็ได้
ได้ได้เดี๋ยวต้องรอให้ผมพร้อมก่อนนะให้เรียบร้อยก่อนเลย
อืม เออ แล้วแล้ว แล้วมันทนงวดนี้มีเลขอะไรเต็งๆที่มันมีอะไรมั่ง
เด็ดๆเลยนะ
อืม
เก้าสองห้าบน
อือฮึ
แล้วก็สองห้าบน
อืม
ข้างล่างสองแปดสองเก้าสี่แปด สี่เก้า
โอเค
ผมก็อยากให้ ผู้ติดตามช่องอูถูกสักครั้งใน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 คำพูดของผมอะเนาะ
อ่าโอเคอ่าแล้วงวดนี้ก็ลองมาเสี่ยงโชคกับอ่าอาจารย์คมกันดูเกิดว่าจะมีโชคจะได้ร่วมกันสร้างเอ่อเถียงนาหลวงปู่โอเคครับขอบคุณมากอาจารย์คมคัรับครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับ คร บ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กูรูท่านสุดท้ายที่จะมาชี้นำแนะแนวทางเลขเด็ดให้กับพวกเรา ใช่แล้วครับ หลวงปู่เทพสื่อวิญญาณ พระผู้มีความเมตตา ไม่ใช่แค่กับลูกศิษย์เท่านั้น แม้แต่วิญญาณท่านยังช่วยเหลือ แม้ว่าวิญญาณนั้นจะไม่ได้ประสงค์ดีกับท่านในตอนแรกแต่สุดท้ายแล้ว วิญญาณก็ยอมสยบให้กับหลวงปู่เทพ และในวันนี้ หลวงปู่ได้โดนช้างเกเรเข้ามาหยอกท่านถึงในสถานปฏิบัติธรรม คลิปนี้หลวงปู่เทพ ก็จะมาให้ความเมตตากับ เอฟ ซี ทุกๆท่านกัน ฮัลโหลนมัสการครับ
อ้าวเจริญพรโยม
ครับ อืมอันนี้ทำตอนนี้ทำอะไรบ้างตอนนี้ทำอะไรบ้างหลวงปู่
อันนี้ อันนี้ทำเสาไฟฟ้าแล้วช้างมันหลุดมาแล้วมันทำเสาไฟฟ้าดุกเสาไฟฟ้าหักมันไล่อาตมาเข้าวัดนี่
อ้าว เหรอ
ไอ้ช่างมันทำเสาไฟฟ้าให้เออแล้วมันจะฉีกจีวรอาตมานี่เหยียบ
ฮะ
จับไอ้บักจกโยนทิ้งนู่นรองเท้ามันเฟียงทิ้งพากันนำหา
เออ
มันวิ่งรอบวัดนี่แหละนี่มัน
เหรอ
ช้างมันแสดงนะน่ะแต่ว่ามันไม่รู้มันดื้อยังไง
อ๋อ
นี่ก็เลยทำเสาไฟฟ้าก็ไปทำไฟฟ้ามาเอง เพิ่งเสร็จแล้วก็นี่เพิ่งสวดนี่แหละ
อืม เหรอ
เมื่อกี้ได้อะไรนะได้เก้าเจ็ดสามนะเมื่อกี้นะสวดนี่เขากำลังนั่งอยู่นะนี่
เหรอ
เออสวดโชคนะ
อืม แล้วแล้วช้างเขาเขาเขาจับไปแล้วเหรอหรือไง
เออ พอจับไปแล้วช้างวัยรุ่นช้างมันมันมันแสนรู้นะ
เหรอ อ้าว
เออช้างมันแสนรู้นี่มันอยู่ในข้างๆวัดนี่แหละช้างมันสโนช้างอีเนียง
<laughs> แล้วทำ
อีเนียงมันตายแล้ว
ทำไมมันเกเรอ่ะ
แหละลูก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 ชายเขาเลี้ยงไอ้เนียง มันมันเล่นโซ่ขาดมันหลุดโซ่มาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันไล่พวกญาติโยมมาตัดไม้ทำถ่านเนี่ยมันไล่มาหมาไปไล่มันมันก็ไล่หมามาเข้าวัดหมามันอยู่ในวัดเนาะ
โอ้โห เหรอ
มันว่ามันไล่หมาไม่ทันอยู่นี่มันก็เล่นเอาเสาเสาไอ้ไฟฟ้านี่เสาเหล็กแล้วมันก็
อืม
มันก็ไม่ได้จับสายหรอกแต่มันมันคืนมัน
ดีไฟไม่ดูดเอาอ่ะ
เออ มันทำให้ล้ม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 
อืม
มันเล่นกลอ่ะเออแล้วชุนี้อาตมาเลยว่าแต่ช้างมีเจ้าของอาตมาก็มึงมาทำไมพูดนี่มันก็ไล่อาตมาชุนี่
อ่ะ เหรอ
อาตมาก็เลยเออไล่อาตมาอาตมาเลยยังกระติกยิงมันมันถอยแล้ว
เออ
เออแล้วชุนี้มันก็เลยยังกระติกมันขาดมันก็วิ่งตามอาตมา
<laughs> ฮะ
หมามันก็วิ่งตามมาเข้าวัดมันก็วิ่งตามมามันก็อยู่ตรงนี้ตรงหน้าวัดมันก็ไปไปไหนมันไม่ยอมไปอ่ะจนว่า ให้เจ้าของให้เจ้าของมันมาจับเอาให้ผู้ใหญ่ประกาศ
เออ อืม
เออให้มันมาเอาเออนี่แหละได้ได้แค่นี้เด้อได้ เก้าเจ็ดสาม
อืม
สวดนั่งสวดจบเมื่อกี้นะนี่ทำมาก็เป็นนันล้านมันเหยียบโทรศัพท์ตมาด้วยนะโทรศัพท์มันห้อยไว้ได้อังสะตมากำลังขุดทำถนนเนาะ
เหรอ
เออมันเปี้ยงอังสะตมาใน
<chuckles>
ปากกาอะไรหายโทรศัพท์มันมันดีนะมันดังตึกๆมันเอามันเอาดินเอาเอาตีนมามาถมมาถมโทรศัพท์ไว้นะอันใหญ่ <laughs> มันอยู่นะมันอยู่ข้างล่างมันดังสมมติว่าใจโทรมาเนี่ยตึ้งๆเนี่ยมันได้ยินปุ๊บ
เหรอ อ้าว เออ
มันมันดมดมดมปุ๊บมันก็เอาเอาตีนมันเตะดินมันจะถมโทรศัพท์มาครึ่งหนึ่ง
<laughs>
เออเนี่ยมันมันไปแล้ว
เออ อืม
ก็ไม่เป็นไรหรอกมันหมดเคราะห์แล้ว
ครับโอเคงั้นผมไม่รบกวนนะหลวงปู่ครับ
เออ เอาเอาเอามีความสุขความเจริญนะเอามีโชคมีชัยทุกคนเอาเจริญพรอายุยืนเอาเจริญพร
ครับ ครับ ครับนมัสการครับ ในท้ายนี้อย่าคาดหวังที่จะนั่งรอคอยแต่โชคชะตา หากคุณไม่กล้าตัดสินใจในการเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองสักครั้ง โชคชะตาที่รอคอย อาจไม่เกิดขึ้นเลยจริงๆก็ได้ หากวันนี้คุณไม่ตัดสินใจที่จะลงมือทำ แล้วพบกันใหม่อีกสิบห้าวัน ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ